เพิ่มเข้ามาเนี่ยยังช่วยตอบคำถามในหัวของเรานะครับเกี่ยวกับตัวละครอย่างพี่ลัคกี้แมนนะว่าพี่แกนั้นเป็นคนทรยศหรือเปล่านะครับและนอกจากเนื้อหาคอนเทนต์เหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็จะมาเก็บตกข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมตกหล่นไปในซีรีส์ Skibidi Toilet EP 68 part ที่ 2 กันอีกด้วยนะแหละพร้อมกันแล้วก็รบกวนผู้ชมคนละหนึ่งไลค์นะครับให้กับผมกายวอลเกอร์รัวไลค์กันมาเยอะเลยนะครับเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปครับ เริ่มกันจากฉากแรกที่ถูกเพิ่มเข้ามากันเลยนะครับ จะอยู่ในซีรีส์ Skibidi Toilet EP ที่ 66 นะและช่วงท้าย EP นะครับ หลังจากที่กลุ่มของพันธมิตรเนี่ยนำทีมโดยเหล่าทีวีแมนนะครับ ได้พากองกำลังของตัวเองพามุยมายังฐานทัพลับของเหล่าทีวีแมนนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วงท้าย EP นะครับ เราจะได้เจอกับแสงสีขาวสุดแสบตานะก่อนที่ EP นั้นเนี่ยจะตัดจบลงไปนะครับ แต่ว่าล่าสุดเลยมันได้มีฉากฉากนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งในฉากนี้เนี่ยก็จะเป็นฉากการปรากฏตัวของไททันทีวีแมนนะพร้อมกับทีวีแมนอีก 2 คนนะครับ และพร้อมกันนั้นเนี่ยเราจะได้ยินเสียงของไททันทีวีแมนซึ่งคำพูดนี้นะครับเราก็เคยได้ยินกันไปแล้ว ในช่วงท้าย EP ที่ 66 นะก็เป็นการยืนยันเลยว่าสิ่งที่เราได้ยินก่อนหน้านี้นั้นก็คือเสียงของไททันทีวีแมนนั่นเองนะครับต่อไปครับฉากที่ถูกคุณดาพระกูเพิ่มเข้ามาเนี่ยจะอยู่ใน EP ที่ 67 part ที่ 1 นะครับซึ่งเป็นฉากฉากนี้เลยนะเราจะได้รับบทเป็น POV Man นะครับกำลังเดินไปข้างหลังตัวละครอย่าง Secret Agent หรือคุณดาฟักบูมนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยตากล้องก็หันไปทาง Secret Agent นะซึ่ง Secret Agent เขาก็ได้ยื่นอุปกรณ์บางอย่างมาให้กับตากล้องของเรานะครับซึ่งลักษณะเนี่ยก็คล้ายๆกับสมาร์ทโฟนเลยนะแล้วพอตากล้องของเราหยิบมาแล้วเนี่ยทางข้างหลังนะครับก็มีแสงสีเขียววาบสว่างขึ้นมาเว้ยพร้อมกันนั้นนะครับเราจะได้ยินเสียงของตัวละครอย่าง Secret Agent พูดออกมาว่า You know what to do นะครับหรือแปลเป็นไทยได้ว่านายรู้แล้วว่าต้องทำอะไร แล้วจากนั้นเนี่ยตัวละครอย่าง Secret Agent ก็ได้คาบุยหายไปนะครับจากนั้นเนี่ยตากล้องก็แพนไปให้เราเห็นรถของเหล่า Cameraman นะซึ่งเป็นรถที่บรรทุก TV Man ของ EP 7 part ที่ 1 เอาไว้อยู่นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยเรายังได้เห็น Cameraman 2 คนที่ได้วิ่งสวนทางไปเมื่อใน EP 7 part ที่ 1 เช่นกันครับก่อนที่ตากล้องเนี่ยจะหันไปโฟกัสกับฐานทัพของเหล่าคนหัวส้วมนะจากนั้นฉากฉากนี้นะครับก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับซึ่งบอกได้เลยว่าฉากฉากนี้นะครับเป็นฉากที่ถูกคุณดาวพระภูมิแก้ไขซ้ำถึง2ครั้งด้วยกันครั้งแรกเนี่ย original เลยนะครับฉากฉากนี้เราจะได้เจอตัวละครอย่าง Secret Agent เพียงคนเดียวเท่านั้นนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอมีการปล่อยคลิปรวม episode ออกมานะครับตรงนั้นจุดนี้เนี่ยก็ได้มีตัวละครอีกตัวหนึ่งเพิ่มเข้ามานะครับผมซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเราก็สันนิษฐานกันไปว่าน่าจะมีคนสักคนหนึ่งในกลุ่มของพันธมิตรนะครับที่เป็นสายลับให้กับคุณดาฟักบูมจนในที่สุดเนี่ยคลิปรวม episode ที่ 22 ก็ได้เฉลยนะครับว่าใครคนนั้นก็คือเขาคนนี้นะครับผมที่ได้รับภารกิจบางอย่างจากคุณดาฟักบูมพร้อมกับอุปกรณ์บางอย่างนะซึ่งใครคนนี้ที่ว่านะครับแน่นอนเลยว่า ก็คือพี่ลัคกี้แมนนั่นเองนะครับผมที่คราวนั้นหลังจากที่ได้รับอุปกรณ์และภารกิจจากคุณดาวฟักบูมมาเนี่ยพี่แกก็ได้มุ่งหน้าไปยังฐานทัพของเหล่าคนหัวส้วมนะครับนั่นจึงเป็นคำตอบที่ว่าทำไมในฉากที่ POV Large Cameraman บินตามหลังเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ไปเนี่ยจึงมีตัวละครอย่างพี่ลัคกี้แมนคอยอยู่ในฐานทัพอยู่แล้วนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นคำตอบอีกว่าอุปกรณ์ลึกลับที่ลัคกี้แมนเขาใช้เนี่ยก็ได้มาจากคุณดาวฟักบูมนั่นเองนะแล้วฉากสุดท้ายนะครับที่ถูกคุณดาวฟักบูมเพิ่มเข้ามาก็อยู่ใน EP ที่ 67 part ที่ 4 เลยนะในตอนจบของ part ที่ 4 นะครับโดยปกติแล้วเนี่ย Large Cameraman ที่เป็นตากล้องใน EP นั้นก็จะหยิบปืน rocket launcher ขึ้นมานะครับจากนั้น EP นั้นก็จะตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าในฉากที่ถูกเพิ่มเข้ามานี้ความยาวของ part ที่ 4 เนี่ยจะถูกยืดออกไปเล็กน้อยนะเริ่มจากตากล้องของเรานะครับพี่ Large Cameraman ได้ชี้ไปยังประตูทางฝั่งซ้ายนะที่เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet เนี่ยไม่ได้บินเข้าไปก่อนหน้านี้นะครับแต่แล้วตัวละครอย่างพี่ลัคกี้แมนก็ได้เข้ามาขวางเอาไว้นะจากนั้นเนี่ยพี่แกก็ได้หยิบแท็บเล็ตที่กำลังฉายภาพให้เจ้าด็อกเตอร์ให้ดูนะครับซึ่งในภาพนั้นเราจะเห็นเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet เนี่ยมันสั่งงานอะไรบางอย่างให้กับลูกน้องของมันนะครับจากนั้นมันก็หนีเข้าประตูตรงหน้าของมันไปนะโดยทิ้งให้ลูกน้องของมันเนี่ยคุ้มกันหน้าประตูเอาไว้นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยภาพก็จะตัดมาที่โถงทางเดิน ซึ่งเป็นโถงทางเดินที่เราเห็นกันไปแล้วใน EP ที่68 part ที่2นะครับจากภาพเนี่ยเราจะเห็นกล่องที่เจ้า Skibidi Toilet มันมาหยิบไปนะซึ่งณตอนนี้กล่องนั้นยังไม่ได้ถูกหยิบไปนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่ลัคกี้แมนก็ได้ชี้ไปยังประตูทางฝั่งขวาแทนที่จะเป็นทางฝั่งซ้ายนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยทีมทั้งหมดก็ได้เดินหน้าไปตามคำแนะนำของพี่ลัคกี้แมนนะครับซึ่งตรงณจุดนี้เนี่ยก็ยิ่งตอบคำถามให้เราอีกว่าตัวละครอย่างพี่ลัคกี้แมนใน EP 68นั้นทำไมเขาถึงรู้เป็นอย่างดีว่าควรเดินไปทางไหนนะครับและก็เพราะว่าพี่แกเนี่ยสามารถแฮ็กกล้องวงจรปิดของเหล่าคนหัวส้วมได้เว้ยจึงทำให้ทีมทีมนี้เนี่ยจากที่เราเห็นนะครับใน EP 68 part ที่ 2เขาดูชิลมากๆเลยนะดูไม่รีบไม่ร้อนนะครับเดินไปแบบเนิบๆอ่ะค่อยๆเปิดประตูไปทีละห้องทีละห้องนะครับเพราะว่าตัวแปรสำคัญของแผนการนี้เนี่ยก็อยู่พี่ลัคกี้แมนนั่นเองและนี่นะครับจึงเป็นคำตอบที่ว่าพี่ลัคกี้แมนนั้นเป็นคนทรยศหรือเปล่านะครับคำตอบเลยก็คือไม่ใช่อย่างแน่นอนนะจากข้อมูลที่เราได้มาณตอนนี้นะครับพี่ลัคกี้แมนเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่คนทรยศนะแต่ในอนาคตนั้นก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าในซีรีส์นี้มันไม่มีอะไรแน่นอนนะถ้าทีมงานนะครับคำถามหนึ่งเนี่ยที่ยังอยู่ในหัวผมนะนั่นก็คือทำไมเราต้องโฟกัสว่ามันมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยกำลังทรยศฝ่ายของพันธมิตรอยู่และคำตอบของคำถามนี้นะครับเข้ามาจากคุณดาฟักบูมเลยนะที่คุณดาฟักบูมเนี่ยพยายามจะใส่ข้อความนี้ว่ามีคนทรยศมาในหัวของคนดูหลาย EP เลยนะครับเท่าที่ผมจำได้เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ EP ที่52นะซึ่งมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งเนี่ยเราจะได้เห็นตัวหนังสือที่ถูกเขียนเอาไว้บนตึกนะครับถูกเขียนเอาไว้ว่า your real enemy is จุดๆนะครับแล้วก็เว้นว่างเอาไว้ หรือแปลเป็นไทยได้ว่าศัตรูที่แท้จริงของคุณก็คือจุดๆนะครับไม่มีคำตอบสำหรับคำถามนี้นะซึ่งจากประโยคนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นครั้งแรกนะที่เหล่าแฟนๆรวมถึงผมเนี่ยมีคำถามขึ้นมาในใจนะครับว่าศัตรูที่แท้จริงนั้นไม่ใช่คนหัวส้วมหรอกเหรอหรือว่ามันมีศัตรูตัวอื่นอ ด้วย หรือว่าจะมีคนทรยศอยู่หรือเปล่า จนณตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีเฉลยของคำถามนี้แต่อย่างใดนะต่อไปนะครับ message ที่สื่อถึงการทรยศเนี่ยจะอยู่ใน EP ที่ 57 part ที่ 1 นะในฉากที่พี่ไททันคาเมราแมนกำลังเข้าช่วยเหลือพี่ไททันสปิเกอร์แมนเนี่ยทางป้าย LED ข้างหลังนะครับจากป้ายว่างๆเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีตัวหนังสือปรากฏขึ้นนะและตัวหนังสือคำนั้นนะครับก็น่าจะมาจากคำคำนี้เลย Betrayal นะครับไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะครับซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าการทรยศนะก็นับว่าเป็นครั้งที่สองนะครับที่มี message อยากจะสื่อถึงคนทรยศหรือใครสักคนหนึ่งที่มีใจแปรพักตร์ซึ่งณตอนนั้นนะครับส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่า message เหล่านี้เนี่ยอาจจะสื่อถึงไททันสปิเกอร์แมนก็เป็นได้นะที่เขานั้นทรยศโดยการถูกปรสิตเข้าสิงนะครับแล้วก็หันมาทำลายพวกเดียวกัน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมหลังจากที่เราเนี่ยสามารถช่วยเหลือไททันสปิเกอร์แมนเอาไว้ได้แล้วใช่ไหมใน EP ที่ 66 นะครับบนป้ายของโกดังนะครับในช่วงหนึ่งเนี่ยมันจะมีตัวหนังสือปรากฏขึ้นด้วยซึ่งตัวหนังสือนี้มันได้เขียนเอาไว้ว่า Real Threat นะครับหรือแปลเป็นไทยได้ว่าภัยคุกคามที่แท้จริงไงซึ่งจากประโยคนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าคุณดาวพระภูมิเนี่ยจะสื่อถึงภัยคุกคามอันไหนอีกแล้วก็ไม่ทราบได้นะครับเพราะหากอิงตามเนื้อเรื่องที่เราเสพกันมาตั้งแต่แรกเนี่ยภัยคุกคามที่แท้จริง มันก็คือคนหัวส้วมนั่นเอง ซึ่งเอาจริงนะครับณตรงนี้เนี่ยเราก็ยังไม่มีคำตอบให้กับคำถามเหล่านี้นะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยภัยคุกคามที่แท้จริงนั่นคือใครศัตรูตัวจริงคือคนไหนนะครับจนในที่สุดเนี่ยหวยก็ไปออกที่พี่ลัคกี้แมนนะที่ในช่วงแรกนั้นก็มีแฟนๆส่วนใหญ่คาดว่าพี่ลัคกี้แมนนั้นน่าจะเป็นคนทรยศนะครับแต่แล้วเนี่ยคุณดาพระภูมิก็ได้ให้หลักฐานชิ้นใหญ่นะครับว่าตัวละครตัวนี้ไม่น่าจะใช่คนทรยศอย่างแน่นอนนะครับแล้วหัวข้อต่อไปนะครับที่ผมอยากจะมาเก็บตกก็คือจากฉากนี้นะครับที่มีการแจ้งเตือนคนบุกรุกในฐานทัพคนหัวส้วมเกิดขึ้นบอกตรงๆเลยนะครับณตอนนี้เนี่ยผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมจู่ๆเนี่ยสัญญาณเตือนภัยของฐานทัพเหล่าคนหัวส้วมมันถึงเกิดดังขึ้นนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยมีแฟนๆจำนวนไม่น้อยนะที่ได้ให้เหตุผลเอาไว้ว่าการที่สัญญาณเตือนภัยมันดังขึ้นนั่นก็เพราะว่าคนหัวส้วมสองตัวนี้นะครับเขาได้เห็นการมาของเหล่าพันธมิตรนะแต่เดี๋ยวก่อนครับหากเราลองกรย้อนกลับดูเนี่ยในช่วงที่สัญญาณเตือนภัยเริ่มดังนะครับไอ้เจ้าคนหัวส้วมสองตัวนี้มันไม่ได้หันมายังตากล้องของเราเนี่ยมันยังคุยกันอยู่เลยนะครับมันเพิ่งหันมาหลังจากที่มีสัญญาณเตือนภัยดังนั่นเองส่วนเหตุผลข้อ2นะครับที่อาจเป็นไปได้ก็คือมีคนหัวส้วมบางตัวเนี่ยเข้าไปเจอศพของเหล่าคนหัวส้วมก่อนหน้านี้ที่ทีมของพันธมิตรได้จัดการลงไปนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยสัญญาณเตือนภัยมันเลยดังขึ้นเว้ยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับหากเราลองกอไปข้างหน้าข้ามไปที่ฉากของเจ้าคนหัวส้วมที่เป็นคนสังหารพี่ลักคาเมล่าแมนเนี่ยก่อนที่มันจะพังกำแพงออกมานะครับเราจะได้เห็นซากของคนหัวส้วมที่ตุยเย่ลงไปก่อนหน้านี้ทั้งห้องแรกและห้องที่2นะซึ่งก็ไม่มีคนหัวส้วมที่มีชีวิตเหลือรอดอยู่นะครับเท่ากับว่าสัญญาณเตือน อนภัยที่ดังขึ้นเนี่ยไม่ได้มาจากศพคนหัวส้วมเหล่านี้อย่างแน่นอนนะแต่เหตุผลที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนะผมคิดว่ามันน่าจะมาจากกล้องวงจรปิดนะครับที่จับภาพกลุ่มของพันธมิตรได้เว้ยหากผู้ชมยังจำได้เนี่ยจากที่คุณน้าปักบูมเพิ่มเข้ามานะครับในฉากที่พี่ลักกี้แมนนำแท็บเล็ตให้กับตากล้องของเราดูเนี่ยมันจะมีอยู่ภาพหนึ่งนะครับที่เป็นภาพกล้องวงจรปิดจากห้องที่2นะครับที่มีการจัดการคนหัวส้วมนั่นเองนั่นเท่ากับว่าภาพที่เราเห็นอยู่นี้นะครับจากห้องนี้เนี่ยคนหัวส้วมเองก็น่าจะเห็นเช่นกันนะครับแล้วพอคนหัวส้วมเห็นปุ๊บเนี่ยก็ได้เปิดสัญญาณเตือนภัยพร้อมกับประกาศผ่านทางเสียงตามสายนะครับเพราะว่าเราจะได้ยินเสียงจากลำโพงอีกด้วยนะจะเป็นเสียง Skibidi Skibidi อะไรสักอย่างนะครับผมในขณะที่มีสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นนะครับซึ่งความเป็นไปได้มากที่สุดที่จะตอบได้ว่าทำไมสัญญาณเตือนภัยถึงดังขึ้นก็น่าจะมาจากจุดนี้นั่นเอง และนี่นะครับก็คือข้อมูลทั้งหมดที่ผมอยากจะมาเก็บตกในวันนี้นะคิดเห็นกันอย่างไรผมตกหล่นอะไร
ในคลิปวิดีโอนี้ครับในที่สุดผู้พัฒนาก็อัปเดต Toilet Tower Defense ยังไม่ได้อัพอีกเลย